เอ้ยท่านั่งกินนมแม่สุดยอด เอ้ย ปวดเอ็นข้อบ่ฮะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอ้ยท่านั่งกินนมแม่สุดยอด เอ้ย ปวดเอ็นข้อบ่ฮะ ปวดเอ็นข้อบ่ปวดเอ็นข้อบ่โอ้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 ย ปวดเอ็นข้อเด้ นั่งกินแบบระเบียบเรียบร้อยว่าซั่นเนาะ ตัวยาว ยาวเหมือนพ่อค่ะ แต่ว่ากินนมไม่ถึง <laughs> แม่สูงกว่า พูดอะเย่ยกขาอีก เหยียบขาแม่เสย มีหลายท่าจ้ะท่าอยากหนูเยอะว่าซั่นตีลังกาแลมาแล้วก็มี เออ โอ้โจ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  <laughs> เหยียบขาเจ้าของ
เอาไหมเอาไหม
เอาเต่าใดดี เอา
อึด
อือหือนอนตื่นมากก็กิน กินแล้วก็นอนโอ้เสียงดูดนม เออ เสียงดังมาก กินอิ่มแล้วหนูก็สิไปนอนเออ
อันเพิ่นกินเพิ่นอะหูเพิ่นแม่
เออ หูพี่วับพี่วับพี่วับแล้ว
ยามเพิ่นดูดนมหูเพิ่น
ได้ดูดนมแล้วพี่วับพี่วับพี่วับอารมณ์ดีพุ่น หูหน่อยพุ่นเป็นจังไดมันยังสงสีสงสัยอยู่ เอาจุ๊บฮึบเอ้ย
เฮาคิดว่ากัน
ถึงบ่เยอะนั่นละเมอนอนละวะนี่ ลุกขึ้นมาละว่า ลุกบ่ทันค่ะ ฉี่อึใส่ขาเจ้าของเลย ลุกบ่ทันเจ็บแฮง <laughs> เด็กน้อยเนาะเด็กน้อย ฉี่ออกอึออก กินนมหม่อมๆเลยโอ้ย ยืนหลับแล้ว อิงขาแม่แล้วโอ้ยเหงาแล้วยังง่วงแล้วโอ้ยง่วงแล้วสิหลับแล้วนั่น หัวเพิ่นอิงขาแม่เพิ่นไว้ไปไสไปก่อนดอกว่าซั่นเออ
นะพี่มานอนพี่
ไปก่อนดอก ไปก่อนดอก ไปก่อนดอกถึงบ่เยอะกินเล่นเด้อค่ะนี่บ่แม่นอยากอีหลีเด้นี่แต่หิวอีหลีนี่ดูดเอาดูดเอาแล้ว อันเซ่อนอนฟางนอน อิ่มแล้วจ้า หนูอยากเล่น พุ่นสิเข้าหม่องเก่า <laughs> เอ้ย หนูออกมาจากหม่องนี้ละ หนูออกมาจากหม่องนี้ละ <laughs> เขาเอาขาดันออกไว้ <laughs> คันหนีบขาไว้กับบังพองเนาะ มาให้พ่อล้างแผลให้ก่อนเร็ว เอา โช ยกขาไว้เลยอะ เออ ยกขาไว้เลย <laughs> มันแสบ มันแสบก็ว่า ล้างน้ำเกลือนะคะ ล้างน้ำเกลือ
มานี่ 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 ล้าง
ล้าง มันสิได้เซาไวๆ ยับมาทางพี้ มาทางพี้ มาทางพี้ เฮ้ย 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 แสบอะ แสบอะ อ้าย ปะ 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 เอาหนีพ่อแล้ว เอา <laughs> ย่าน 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 ย่านได้ล้างแผล แล่นเข้าข้างในเขาเลย พุ่น พุ่น เอ้ย เอ้ย จะหนีไปไหนจ๊ะ คนสวย อึราดขาเจ้าของเนาะ ลุกบ่ทันเนาะ นอนจั่งใดนอนดีแท้ นอนจนขี้แตกเยี่ยวแตกใส่ขา เอ้ เอา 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 <laughs> ขาหน่อย <laughs> อย่านะ นะ เดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้ก่อนติ หืม ล้างแผลก่อน คนสวย ล้างแผลก่อน เอ้ย ขาหน่อย ขาหน่อย อันเตาะๆ ข้างในก่อน เอาสำลียุบๆ ทาข้างในก่อน จั่งค่อยทาขอบๆ ข้าง นี่ พุ่น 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 คั่วหาแล้ว คั่วหาแล้ว <laughs> ไปไหนหนูไปด้วย โอ้ แม่ไปไหนหนูไปด้วย ปีใหม่ชีพจรลงขาคือกันกับยายพันธุ์ บ่ฮู้อยู่ โอ้ ขาติบิดไว้เลยล่ะ ยกขาปิดไว้ก่อนเลย เออ แสบติเนาะ อีพ่อเฮ็ดอีหยังดอกกะสิว่า ฮ่มมีบ่อยากอยู่ อยากเดินโชว์หุ่นค่ะ สาวปีพุ่น เดินโชว์หุ่นต่อไปสิคะ รออะไร ไปแล้ว ไปแล้ว สิไปทางใด เอา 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 จะไปมุมไหน จะไปมุมไหนจ๊ะ มุมโปรดของหนูอยู่ไหน เออ เอา มุมโปรดของหนูอยู่นี่ เออ อ่ะ นี่คือมุมโปรดหนูจ้า หนูชอบหม่องมีมดแดงนี่ละ หายหมดแล้ววะ วังหันเห็นอยู่
มันอยู่ทุกคน
เอาว่าไง ว่าไง
มาพี่มาพี่มาพี่มาเล่นพี่
สินอนบ่นอน นอนออกไกลๆแม่โลด แม่เล่นเด่นเดียโพด
ไอ้หนูมาพี่พี่ มานี่เร็วเร็วเร็วมาบอกเลย มามา
ไปบ่
มา
ไปบ่
มานี่มานี่
ไปหาพ่อบ่
มานี่มานี่ อันนี้ลูก เออ ทางนี้เป็กเนี่ยคักขนาดกระเด็น มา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 ลูกมา อันนี้มามาคุณอยากหาแม่แม่ที่เลย มามามาเร็วมาเร็ว
สิมาทักทายแม่แม่จ้าว่าซั่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อื้อหือ สินอนติสินอนหม้องนี้ติ หืเสียงรถมา อ้าว ว่าไงจ้ายืนหลับเหรอ ไปแล้วไปแล้วตามแม่ไปดีกว่า <laughs> มาสนใจพอแล้วตามแม่ดีกว่าพ่อ หนูแสบพ่อทายาให้หนูหนูแสบหนูไม่ไปหาพ่อแล้ว เออหนูกลัวได้ทายาอีกหนูไปหากับแม่ดีกว่าเนาะ ยืนหมุนขาเขาอยู่บัดนี้ ยามใดสินอนอีกเนาะ เด็กน้อย
เติมพลังบ่หนูเติมพลังบ่นะ แต่ว่าตายังสลึมสลืออยู่
โอ้ยน้ำลายหยดย้อย อุ้ย
สาวน้อยขี้เศร้า
น้ำลายไหลน้ำลายไหล เอ้ยน้ำลายไหลจ้าน้ำลายไหลจ้า
หิวไหมหิวไหมลูกกินยา หิวไปหิวไป
เอ้ ยหนู อย่าลืมนะคะแม่แม่
ไม่เดินมาใกล้แล้วก็กล้อง
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
ยังครับ ตาเพิ่นยังสลึมสลืออยู่
พุ่นพุ่นพุ่นหลงมุมหลงสาว
ทั้งง่วงนอนทั้งง่วงนอนทั้งอยากจะกินนมแน่ทั้งง่วงนอนแน่